เดชะพระนามพระบิดาและพระบุตรและพระจิตอาเมน ข้าพเจ้าเชื่อในพระเจ้าพระบิดาผู้ทรงสรรพานุภาพทรงเนรมิตฟ้าดิน ข้าพเจ้าเชื่อในพระเยซูคริสต์เจ้าพระบุตรหนึ่งเดียวของพระเจ้า องค์พระผู้เป็นเจ้าของข้าพเจ้าทั้งหลาย ทรงปฏิสนธิเดชะพระจิตเจ้า ทรงบังเกิดจากพระนางมารีพรหมจารี ทรงรับทรมานสมัยปอนติอัสปิลาต ทรงถูกตรึงกางเขนสิ้นพระชนและทรงถูกฝังไว้ เสด็จสู่แดนมรณะ วันที่3ทรงกลับคืนพระชนมชีพจากบรรดาผู้ตาย เสด็จสู่สวรรค์ประทับเบื้องขวาพระเจ้าพระบิดาผู้ทรงสรรพานุภาพ แล้วจะเสด็จมาพิพากษาผู้เป็นและผู้ตาย ข้าพเจ้าเชื่อในพระจิตเจ้าพระศาสนจักรศักดิ์สิทธิ์สากล ความสัมพันธ์เป็นหนึ่งเดียวของผู้ศักดิ์สิทธิ์ การอภัยบาป การกลับคืนชีพของร่างกาย และชีวิตนิรันดร อาเมน ข้าแต่พระบิดาของข้าพเจ้าทั้งหลาย พระองค์สถิตในสวรรค์พระนามพระองค์จงเป็นที่สักการะพระอาณาจักรจงมาถึง พระประสงค์จงสำเร็จในแผ่นดินเหมือนในสวรรค์ โปรดประทานอาหารประจำวันแก่ข้าพเจ้าทั้งหลายในวันนี้ โปรดประทานอภัยแก่ข้าพเจ้าเหมือนข้าพเจ้าให้อภัยแก่ผู้อื่น โปรดช่วยข้าพเจ้าไม่ให้แพ้การผจญ แต่โปรดช่วยให้พ้นจากความชั่วร้ายเถิด อาเมน ข้าแต่พระเป็นเจ้าพวกลูก มีความเชื่อ ในพระศาสนจักรที่พระองค์ทรงตั้งขึ้น พระศาสนจักรที่พยายามจะเดินทางในโลก ติดตามพระองค์ พวกลูกมีความเชื่อ อย่างที่พวกลูกได้ประกาศไปเมื่อสักครู่ พวกลูกเชื่อในพระเป็นเจ้า และได้สวดบทข้าแต่พระบิดาตามที่พระบุตรของพระองค์ได้ทรงแนะนำ ให้เรามีชีวิต ฝากความไว้วางใจไว้ในพระองค์ พวกลูกทุกคนตั้งใจเป็นคนดีในการติดตามพระเป็นเจ้าติดตามพระเยซูเจ้า พระศาสนจักร เดินทางไปทางไหนพวกลูกก็จะไปทางนั้น สมเด็จพระสันตะปาปาพระสังฆราชพระสงฆ์ และมวลคริสตชนโดยเฉพาะ ในละแวกวัดของลูก คิด ทำอย่างไรพวกลูกทุกคนก็จะพยายาม ทำเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน เพื่อช่วยให้พระศาสนจักรโดยส่วนรวมคือโลกใบนี้ทั้งใบ สามารถกลับไปหาพระองค์ได้ ข้าพเจ้าทำทุกอย่างอย่างนี้เพราะข้าพเจ้ามีความรัก ต่อกันและกัน ข้าพเจ้ารักพี่น้องของข้าพเจ้า พี่น้องที่จากโลกนี้ไปแล้ว พี่น้องที่ยังใช้ชีวิตอยู่ในโลก และพี่น้องที่ อาจจะยังคงต้อง ใช้โทษบาปอยู่ในไฟชำระ ข้าพเจ้าเป็นห่วงเป็นใยทุกคนไม่ว่าใครทั้งสิ้น ข้าพเจ้าตั้งใจจะใช้ชีวิตของข้าพเจ้าอย่างดี เพื่อให้พวกเราลูกๆของพระองค์ สามารถ กลับไปหาพระองค์ในวันสุดท้าย ของพวกลูกและวันสิ้นพิภพ พวกเราทั้งหลายที่เป็นลูกของพระองค์ จะได้มีความสุขอยู่พร้อมหน้ากันในสวรรค์ โดยมีพระองค์ประทับอยู่ท่ามกลางพวกลูก ขอพระองค์ทรงพระเมตตาโปรดอวยพรพวกลูก ผู้เป็นคนบาปทั้งหลายด้วยเถิด ขอพระองค์ทรงโปรดให้ความตั้งใจดี ในการใช้ชีวิตของพวกลูกซึ่งเป็นคนบาปแต่มีความตั้งใจมีความพยายามอยากจะทำให้มันดีที่สุด สามารถจะเป็นเครื่อง ชดเชยบาปของพวกลูกเอง และชดเชยบาปของวิญญาณทั้งหลายที่จากโลกนี้ไปแล้ว และยังคงต้องใช้โทษบาปอยู่ในไฟชำระ ขอพระองค์ทรงพระเมตตาท่านเหล่านั้นและโปรดนำท่านกลับคืนสู่สวรรค์โดยเร็ววัน พวกลูกทั้งหลายวอนขอทั้งนี้อาศัยพระบารมีพระเยซูคริสต์เจ้า พระบุตรของพระองค์ ผู้ที่เสด็จมาเป็นพี่ชายของลูกในโลกนี้และนำลูกให้สามารถกลับมาเป็นลูกของพระองค์อีกครั้งหนึ่ง ขอพึ่งพระบารมีของพระเยซูเจ้าผู้ซึ่งสอนลูกทุกอย่าง ขอให้พระองค์ทรงเห็นแก่ความดีที่พระเยซูเจ้าทรงถวายชีวิตแด่พระองค์ โปรดเข้าใจและเห็นถึงความดีในชีวิตอันต่ำต้อยของพวกลูกด้วยเถิด พระฤทัยศักดิ์สิทธิ์ยิ่งของพระเยซูเจ้า ทรงเมตตาเถิดดวงอาทัยนิรมนของพระนางมารียา ช่วยวิงวอนเถิด ข้าแต่นักบุญยอแซฟช่วยวิงวอนเถิด นักบุญชายหญิงทั้งหลายของพระเจ้า ช่วยวิงวอนเถิด เดชะพระนามพระบิดาและพระบุตรและพระจิต อาเมน ข้าแต่องค์ทรงชัยพระทัยดีขออัญชุลีกราบเบื้องบาทา โปรดเถิดเชิญรับฟังคำวิงวอนทรงพระเมตตาก่อนลงอาญา เชิญแผ่ปราณีช่วยเอื้ออวยชัย ให้ศาสนาจากใหญ่ไพบู ให้ความสามัคคีมีใจเดียวเพิ่มความเชื่อกลมเกลียวทวีคูณทรงสู้แบกกางเขนแสนทุกทนทรงสิ้นพระชนอย่างทรมานเพื่อจะได้ล้างรอยมองมนทิน เราจึงรอดที่นรากา ทรงสร้างความดีล้ำเหลือประมาณเพื่อทรงประทานแก่ผู้ภักดี โปรดคุ้มจิตใจเราพ้นเมามัวให้เว้นความชั่วตอบแทนความดี ทรงอยู่ท่ามกลางเราใต้เพศพัง พระองค์ชั่วการหลังทานเมตตา โปรดนำเราก้าวเดินในความดี จวบจนชีวิตเรามรณา ทรงสู้แบกกางเขนแสนทุกทนทรงสิ้นพระชนอย่างทรมานเพื่อจะได้ล้างรอยมองมนทิน เราจึงรอดที่นรากา ทรงสร้างความดีล้ำเหลือประมาณเพื่อทรงประทานแก่ผู้ภักดี โปรดคุ้มจิตใจเราพ้นเมามัวให้เว้นความชั่วตอบแทนความดี ทรงอยู่ท่ามกลางเราใต้เพศพัง พระองค์ชั่วการหลังทานเมตตา โปรดนำเราก้าวเดินในความดี จวบจนชีวิตเรามรณา ข้าแต่พระเป็นเจ้า พวกลูกขอมอบชีวิตที่ ขาดตกบกพร่องนี้ แต่เต็มไปด้วยความตั้งใจที่จะพยายามอย่างดีที่สุด ขอถวายเป็นเครื่องบูชาร่วมกับเครื่องบูชาอันยิ่งใหญ่ของพระเยซูเจ้าบนไม้กางเขนพระบุตรของพระองค์ เพื่อขอช่วย ให้พวกลูกได้รับการชดเชยใช้โทษบาปด้วยน้ำพระทัยเมตตาของพระองค์ และก็ขอพระองค์ได้ทรงโปรดเมตตา วิญญาณของบรรพบุรุษของลูกคนที่ลูกรักทุกคน ผู้ที่จากโลกนี้ไปแล้ว บางทีท่านเหล่านั้นก็อาจจะยังต้อง ชดเชยใช้โทษบาป ขอให้สิ่งดีๆที่พวกลูกได้พยายามตั้งใจทำนี้ สามารถ อ้อนวอน ขอพระเมตตาจากพระองค์ ช่วยลดหย่อนผ่อนโทษท่านเหล่านั้น แล้วก็ขอให้ท่านเหล่านั้นได้กลับคืนสู่ สวรรค์โดยเร็ววัน พวกลูกพอจะทำอะไรได้ลูกจะตั้งใจทำให้ดีที่สุด ขอพระองค์ทรงพระเมตตา พวกท่านทั้งหลายเหล่านั้นด้วยเถิด อาเมน